ย่านบ่ถือใจเฮ็ด
เอาบัดนี้เอียแล้ววางในเกาะเอีย
ให้ถือใจเลยลืมให้ถือใจเลย
เสื่อมเห็นบ่ เป็นหัว เต็มที่เลยบ่นี่คือปาดเลย
เอาให้ถือ
ป๊าดเป็นหัวกอเสื่อมให้อีกหัวกอนึงอีก
เออ
อุ้ยพี่สาวผมเก่งแต่ว่า เมียพญายสอทอดเปียงไหมผัว <laughs> อันนี้คือน้องไส้เพิ่นนะครับนี่เห็นบ่พี่โอ
แม่น แม่น้
ยสุดยอดครับอันนี้ก็ตัดให้สดๆเลยครับนี่ เอา อย่าบวกลบคูณหารอย่าหารนะครับมันสีโพด <laughs> เอาคูณเอา <laughs> โอ้ยคุณแม่ หูจักแล้วล่ะสายพันธุ์ไหมคุณแม่มานี่มานั่งนี่นั่งน้องนุ่งกันเอา
โอ้ยอย่าสิเอาข่อยออกอันนี้หลายข่อยอยากอายกล้องเว้ย
บ่ ให้บอกครับบ่ต้องยังไงแล้วกล้องก็เชื่อนเตะถึงกับป้าเพียงเอาบัดนี้เป็นหยังคือนอแสกนอดีจังซี่พ่อเปียงว่าป้าดคุณยายเราเฮ็ดดีดีว่าซั่นว่า วางได้เฮาบ่
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยติ ดินเฮาก็ขี้ดินทรายมันก็หน่องาม
แล้วบัดนี้ปุ๋ยเฮาปุ๋ยอิหยังคุณแม่
ปุ๋ยยูเรีย
เอาปุ๋ยยูเรียใส่
ปุ๋ยยูเรีย
ปีหนึงใส่จักเที่ยว
ห่วยใส่
อย่าว่าห่วยเด้ จับได้สิ <laughs> อันนี้คือของสดเลยครับพี่น้องบ่ได้
ใส่เดือนละสองเทื่อ
เตรียมกันมาเลยบ่ได้เตรียมมาฮะ
เดือนละสองเทื่อ
สองเทื่อนอจังแจกแบบนี้เห็นบ่ครับคุณแม่
แม่นจ้ะแม่น
เบิ่งโลดครับ
เอา ใส่ถึงงามๆ
อุ้ย อันนี้สิเสื่อมให้บ่เป็นหัวกอ
แม่นจ้ะ
อุ้ย คน เคยห่างเคยมีเนาะโอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ห่างก็มีคือเก่าแหละครับพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดจักสิเฮ็ดจังไดเนาะ คนจังได๋มีมายืมเงินจากหมื่นกันนะ มื้อนี้ไหม
โอ้ย ปิดไว้
ไอ้แล้วหัว โอ้ยแต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งการพิธีขุดครับพูดอะไรครับ ผู้ขุดก็ขุด ผู้เว้าก็เว้าพอไงแปลงไปทางไหนบุไปชุมนุม บ่แม่นชุมนุมครับประชุมครับสทท่านเป็นสทของ สมุนนาเรื่องนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
นาเลียงอำเภอนาเยียบุ้ยย่างไปทางเพราะเปียงน้ำไม่เพราะว่าสร้างไว้แล้วก็คือเปียงน้ำใส่เลยเห็นบ่แม่
บ่ครับเดี๋ยวเอามาล้างมันนะครับนะ
อ๋อ ฮะ
ด่างมาด่าง
เย่
เอาขึ้นแล้วก็ต้องล้างเพราะว่าบัดเวลาอยู่ไปมันจะบ่ได้หนักนะ
ก็เลย
ครับครับผม
ล้างดินออก
เฮ็ดเฮลีพี่
ฮะ
เฮ็ดเฮลี
หัวเฮ็ดอีตัว
เบิ่งแล้วครับมึงยิงหยอกแค่แค่จะว่าเมียว่าเมียอะไรเบิ่งอร่อยครับเฮ้ย ก็แล้วครับ สุดยอดจวดจวดก็โอ้ยเป็นแต่อ่อนซ้อนเลย อันนี้เบิ่งแม่ อันพี่น้องครับผมสุภาพคุณแม่พาไปเบิ่งได้ครับเด้อเบิ่งสวนหม่องไม้งามบางนี้นะครับงามคุณแม่ครับมาพี่ มาพี่มาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนี่ปะ
พ่อเพิ่นข่อยอยากอายพี่น้อง
อยากอายเฮ็ดหยัง
ข่อยบ่แม่นพ่อใหญ่แปลงเด้อ
พ่อใหญ่แปลงแล้วเป็นคนบอกกุโลกระดาษสิดอกบ้านนี้เฮา
เบิ่งแล้วตีเนี่ย
เดี๋ยวข่อยตัดมันก่อน
บอกเดี๋ยวนี่ละ
แล้วบัดนี้ซุ่มนี่ซุ่มเฮากวนขึ้นมาแล้วแม่นบ่แม่
จ้ะ
ครับอะไรอย่างงี้อันซุ่มใดไม่ติดง่ายครับ แนะนำพี่น้องเฮาเบิ่งกันครับผม
หวีออกเลยสิ
คอยดีออกครับทั้งสี่เรานี่ ดีแล้วก็ฝัง
มันสิเป็นแซงของมันอยู่บ่
จะดีออก ครับครับ
แม่น
นี่ครับดีแบบนะครับนี่
ใช่
ครับ
เอา
นี่ครับ
ครับผม
นี่ตัวกอครับ
มีตัวหลุมหนึ่งนั่นแหละ
ตัวหลุม
ที่
ครับ
อันนี้หมายความว่าหลุมหนึ่ง
ครับครับครับ
แม่น
หนึ่งหลุม
ครับ
หนึ่งขุมว่าสไป
ครับ
แม่น
แล้วบัดนี้วิธีเฮาแล้วบัดนี้เวลาเฮาส่งก็คือ24 25หลุมก็คือนี่แหละครับ1,000ครับนี่ครับ
แม่น เออ
ต่อหนึ่งหลุมนี่ครับหนึ่งหลุมก็นับไปเรื่อยสิแหละครับ
แม่น
แล้วบัดนี้
เมตร50ครับความ
อันนี้บ่แม่นเฮาตัดแต่งบ่ บ่ได้ตัดแต่ง
บ่ครับ
ดึงออกมากันนะครับแต่ละหลุมครับ
ตัวนี้ก็
มันก็เป็นตามมันบางอันมันก็ใหญ่บางอันก็น้อยเนาะ
มันก็ไปตามขันมันนะครับนี่
ตามกันว่ามันดึงว่ามันสิเป็นของมันเลยว่าจะไป
ครับครับ
แม่น
นี่ครับนี่
นี่ครับนี่ครับบัตรว่าตัวครับเนี่ยดึงออกมาเลยให้เป็นหลุมหนึ่ง
ครับ
เออเขาก็เบิ่งเอาผ้าแสะ
โอ้ย
เอาผ้าแสะแสะ
ถ้ามีเวลาแล้วเฮาล้างแล้วปรุงเสียมเฮาบีอะไรนะครับ มันจะอยู่เป็นสิ่นไผสิ่นมัน
อันนี้ก็คือข่าเกษตรอย่างเงี้ยนะเนาะ
แม่น
สุดยอดเล่นบ่
ครับสุดยอด
ดึงมาแต่หลุมแต่หลุมบ่แม่นบ่เฮาสิมาแต่งเอาเด้ครับ
บ่ครับครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอาดึงมาอีกได้
ต้อง เอาผ้าออก
ดึงปุ๊บ
นี่ครับนี่
เอาผ้าแค่เอาเอาหัก
เบิ่งเบิ่งให้พี่ชายผมดึงเด้อ
นี่ครับครับผม
นี่ครับดึงมามันสิเป็นหลุมของมันความหมายเลยมันเลย
ครับ
แม่น
โอ้ย
ปลูกได้จังซี่
ฮะ
ปลูกได้จังซี่ครับ
แม่นบ่
ครับ
โอ้ยถ้าบ่ติดมาปาดคออ้ายเลยเห็นบ่
ครับ
แม่น บ่อยู่ทั้งบ่
<laughs> สุดยอดเลยครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ครับนี่ ถ้ามันสองต้น เช่นอย่างสองต้น
แบบไหนครับ
จังซี่ครับนี่ สองต้น มานี้หากมีตัวมันเสียโลนลงเสียเอาใส่กันไหนครับนี่ เอาใส่กันได้
แล้วบัดนี้พี่น้องเขาถามมาว่าวิธีการปลูกปลูกแบบใดเอาฝังลงดินก็เกิดเลยเห็นบ่
เกิดครับเกิดครับ
นี่จังไดถ้าเป็นจังซี่เห็นบ่
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้คือว่าเอาฝังลงดิน
แบบเดียวกันครับ
ถ้าเป็นจังซี่คือเอาลงดินคือเป็นเลยเห็นบ่
แต่ว่า ครับ ตัวนี้จะงามเร็ว
เอาข้อประกันกันเลยเห็นบ่
ครับ
ฟังเด้อเอาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาข้อประกันก็ได้แล้วว่าที่ถ้าบ่เกิดมาติดถ้าบ่เกิดมาติดมาปาดคอเขาเลย ให้ตายก็ได้เห็นบ่
ครับ
เอาโอเคครับเอา เบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง